ค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้สิพามาปลดปลาออกจากมองเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ปลามา ปลามองอย่างหลายเลยค่ะ อย่างเยอะเลยค่ะ ปลาใส่มองมาเนาะ สิมีแต่ปลาอีกระเดิดเนาะค่ะเนาะ ปลากระเดิดจังซี่ล่ะ ปลาใส่มอง หัวลมออกจักหน่อย มีปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาหมอ ปลาหมอ นี่ปลาขาวเนาะ โอ้ ปลดจังใดจังสิไหวนี่ เยอะเลย เต็มเลยค่ะ อย่างเยอะเลย ตัวบ่ทันตายก็มีเนาะค่ะเนาะ ที่มันตาย โอ้ย ปลดเองคือสิมองขาด ปลดบ่เป็นเนาะค่ะ ให้เพิ่นปลด ตัวนี้บ่ทันตาย ยังดิ้นเด็กๆ เด็กๆ เด็กๆ อยู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกันให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อ เบิ่งปลามองเพิ่น เป็นปลากระเดิดนะ เป็นปลาหมอเนาะ บ่ทันตายก็มี เหนียวเหนียว ปลดปลาให้ก็บ่ได้ย้อน
ไปหน่อยมาปลดปลาปูปลา
มันสิปลดเป็นปลาเข็งไหม เต็ม เต็มเลย เต็มมองเลย